ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวดที่หกการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาในข้อยี่สิบแปดเนี่ยนะครับให้ผู้บริหารท้องถิ่นแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นซึ่งจะประกอบไปด้วยคณะกรรมการตามโครงสร้างดังนี้นะครับวงเล็บหนึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นที่สภาท้องถิ่นคัดเลือกจำนวนสามคน วงเล็บสองผู้แทนประชาคมท้องถิ่นที่ประชาคมท้องถิ่นคัดเลือกจำนวนสองคนวงเล็บสามผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผู้บริหารท้องถิ่นคัดเลือกจำนวนสองคนวงเล็บสี่หัวหน้าส่วนการบริหารที่คัดเลือกกันเองจำนวนสองคนวงเล็บห้าผู้ทรงคุณวุฒิที่ผู้บริหารท้องถิ่นคัดเลือกจำนวนสองคน โดยให้คณะกรรมการเนี่ยเลือกกรรมการคนหนึ่งทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการและกรรมการอีกคนหนึ่งทำหน้าที่เลขานุการของคณะกรรมการนะครับ โดยกรรมการตามข้อยี่สิบแปดนี้นะครับก็คือ คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนเนี่ยนะครับ ให้มีวาระอยู่ในตำแหน่งได้คราวละสี่ปีนะครับและอาจได้รับการคัดเลือกอีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเนี่ยนะครับมีวาระการดำรงตำแหน่งสี่ปีและก็อาจจะได้รับการคัดเลือกอีกนะครับ ต่อมาในข้อยี่สิบเก้าคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งกำหนดแนวทางวิธีการในการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนา วงเล็บสองดำเนินการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนา วงเล็บสามรายงานผลและเสนอความเห็นซึ่งได้จากการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นต่อผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเสนอต่อสภาท้องถิ่นและคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นพร้อมทั้งประกาศผลการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นให้ประชาชนในท้องถิ่นทราบในที่เปิดเผยภายในสิบห้าวันนับแต่วันรายงานผลและเสนอความเห็นดังกล่าวและต้องปิดประกาศไว้เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าสามสิบวันโดยอย่างน้อยเนี่ยปีละหนึ่งครั้งภายในเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ